สวัสดีครับ วันนี้เราจะมารีวิวห้องพักเขาคิชฌกูฏกันนะครับ ห้องวันจันทร์ถึงวันพฤหัสราคา 700 บาทนะครับ ส่วนวันศุกร์เสาร์อาทิตย์ หรือวันหยุดนักขัตฤกษ์นะครับ ห้องละ 1,000 บาท โอเคครับ มารีวิวให้ดู ตรงนี้ข้างนอก ข้างหลังจะมีน้ำตกให้เล่นนะครับ ข้างล่างก็เป็นลานกางเต็นท์นะครับ นี่เรากำลังจะกลับนะครับ แต่จะมารีวิวให้ดูเผื่อใครจะมาเที่ยวได้นะครับ มีตู้เย็นก็ติดน้ำร้อน มีกาแฟ แก้วกาแฟ ที่ห้องน้ำครับ ห้องน้ำคนพิการเข้าได้นะครับ ก็ทำมาเพื่อคนพิการมาแล้วครับ นี่ห้องนอนครับ ห้องนอนก็จะมีแอร์ มีพัดลม มีโทรทัศน์ โอเคครับ นี่เรากำลังจะกลับนะครับ ที่เรามาวันศุกร์จะเป็นคืนละ 1,000 บาทนะครับ ส่วนข้างล่างก็จะเป็นลานกางเต็นท์นะครับ ค่ากางคนละ 30 บาท ไปด้านบนก็จะมีน้ำตกกันเล่นนะครับ ใครมาที่นี่ก็ได้เล่นน้ำตกได้เลยนะครับ ครับผม จบการรีวิวเท่านี้นะครับ ใครอยากมาแวะมาได้นะครับ วันธรรมดา 700 วันจันทร์ถึงวันพฤหัส วันศุกร์เสาร์อาทิตย์ คืนละ 1,000 บาทครับ ข้างล่างก็มีลานกางเต็นท์คนละ 30 บาท ใครผ่านมาชอบแบบไหนผ่านมาได้นะครับ โอเคครับ บ๊ายบายครับ